สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุน ตุล กุม คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนค่ะ เรื่องราวที่เปิดออกมาอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เอ่อ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยตุ๊กขอดูเรื่องราวของคนโสดก่อนนะคะ ชาวธาตุลม สำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ไพ่ใบแรกมีห้าถ้วยค่ะ มี The Tower ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ลืมเรื่องราวความรักครั้งเก่าๆ ต่อให้ตอนนี้คุณมีคนคุยใหม่แล้ว คุณก็ยังไม่ลืมนะคะ ไพ่ความทรงจำเดิมๆของคุณนะคะ มันกลับมานะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะหลุดจากตรงนั้น แล้วมองหน้าหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต แต่ว่ามันก็ยังลืมไม่ได้สักที ไพ่ของคุณเหมือนคนที่ move on เป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ จากใครบางคนที่เราเลิกคุย เลิกคบ หรืออะไรแบบนี้ มีความรู้สึกว่าฉันจะตัดสินใจผิดหรือเปล่านะ ฉันด่วนสรุปไปหรือเปล่านะ หรืออะไรแบบนี้ยังมีอยู่นะคะ เดือนนี้จะมีใครเข้ามาหาคุณไหมในช่วง สิบห้า วันนี้ ไพ่เป็น The Magician เป็น Hangman ค่ะ เอ่อ เรื่องราวของคนเก่าๆเดิมๆมองไม่เห็นในการกลับมา ถ้าใครบางคนรอคอยนะคะ คนใหม่ๆก็เช่นเดียวกัน ไพ่มี The Magician มี Hangman ค่ะ มันอาจจะมีใครบางคนเข้ามา แต่คนคนนั้นน่ะตุ๊กคิดว่าคุณไม่ทันเขาหรอก ก็อาจจะเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อนสักนิดนึงนะคะที่เข้ามา หรืออาจจะเป็นคนที่เขาฉลาดเลือกคนน่ะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับตัวคุณ ไพ่มี The Lover ค่ะ มีชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุลม มีชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุไฟ มี The Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษธาตุไฟ แล้วก็มี The Hierophant ชาวราศีพฤษภธาตุดิน อ่ะ ไพ่โดยรวมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีคนที่เข้ามา มันอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุแก่กว่า คนที่เขามีประสบการณ์เยอะๆ คนคนนี้เข้ามาเนี่ย ถามว่าเขามีความจริงใจกับคุณไหม ตุ๊กบอกเลยว่าตัวคุณอะไม่ทันเขาหรอกนะคะ มันเป็นเรื่องราวของคนที่เข้ามาต้องการในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ทางกายนะคะ แต่ดูใช้ความเป็นผู้ใหญ่ ใช้ความสุขุมนุ่มลึก ใช้ความหล่อความสวยเข้ามานะคะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเสียตัวเสียความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้ได้ ก็อยากจะให้ชาวธาตุลมระวังนะคะ ขอดูบทสรุปของคุณหน่อยค่ะ ไพ่มีสี่ถ้วย มีเดวิลนะคะ มีชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อ ชาวธาตุดิน มี The Empress แล้วก็มี The High Priestess สำหรับใครบางคนที่คุณกำลังมองหาที่พักใจที่พึ่งพิง ใครสักคนที่ทำให้ฉันลืมคนเก่าได้ หรือคิดว่าการที่เราจะลืมคนเก่าได้คือการมีคนใหม่ที่ดีๆ คนที่กำลังจะเข้ามาบอกไว้ก่อนนะคะว่าว่าไม่ใช่ เอ่อ จริงๆตุ๊กว่าคุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้ไม่ใช่เข้ามาหลอกนั่นแหละ แต่คุณกลับหลอกตัวเองมากกว่านะ ไพ่ของคุณเป็นเหมือนคนที่พยายามหาใครทดแทนความรู้สึกเดิมๆมากกว่า ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะไพ่มี Temperance ค่ะ ชาวราศีธนู มีสิบไม้เท้า มีแปดไม้เท้า ความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรเกิดนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้ แต่ตุ๊กจะบอกเลยว่าคนที่กำลังจะเข้ามาคือไม่ ไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามา ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถเก็บเขาไว้ในสถานะไหนก็ตาม ตัวเขาไม่ได้อยากจะเก็บเราไว้นะ เป็นเพียงแค่คนได้แค่พูดคุยเท่านั้นนะคะ เราพยายามแค่ไหนเนี่ย ก็เหมือนกับว่า เอ่อ มันเราไม่เข้าถึงแก่นเขาสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโสดแอบระวังตัวสักนิด ต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยค่ะ ไพ่ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมนะคะ มีชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เข้ามาเกี่ยวพัน แต่ไพ่ของคุณเป็นเหมือนคนที่ยังไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับสักเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่มันดูฉาบฉวย คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้งเรามีความสุข แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการเวลาที่เขาดีกับเรา เขาต้องการอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ เหมือนเขาก็ต้องการความสุขเหมือนกัน อย่างนี้มากกว่า คุณรู้สึกไม่มั่นคงก็แน่ละ สถานะของคุณมันคือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเนาะ ถามว่ามันทุกข์ใจขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเริ่มมองระยะยาว เราไม่อยากเป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ ขอดูแนวโน้มของคุณเนี่ยค่ะ ในช่วง สิบห้า วันนี้ อ่ะ อย่างที่ตุ๊กบอกล่ะค่ะ ไพ่ของคุณเหมือนคนที่มองหาอะไรข้างหน้า ความชัดเจน ซึ่งจากตัวเขาคุณมีความรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนเลย ความคิดที่กลับกัน ความคิดที่มันไม่เหมือนกัน ไพ่มี King of Cups Queen of Cups นะคะ คือคนนึงรัก แต่อีกคนนึงไม่รู้ว่ารักหรือเปล่า ไพ่เหมือนแค่ปล่อยผ่านความสัมพันธ์มันไปนะคะ คือไม่ได้สนใจอะไรกับความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันมากนัก บางครั้งมันอารมณ์เหมือนคนที่เป็นคู่นอนต่อกัน หรือในบางครั้งอารมณ์เหมือนของคนที่แบบว่าต่างคนต่างไม่มีใครก็เป็นเพื่อน with benefits อะไรประมาณนี้นะคะ คุณรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณไม่อยากอยู่ในจุดนั้นนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ แบบชัดๆ ไพ่ตัวคุณเป็น Six of Wands ค่ะ มีเจ็ดไม้เท้า คุณเริ่มที่จะปฏิเสธบางอย่างกับเขามากขึ้น เพื่อแสดงจุดยืนของตัวเอง แสดงความชัดเจน คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียว คุณจะบอกเขาเลยว่าคุณไม่ได้ต้องการเพื่อน คุณต้องการคนที่จะอยู่กับคุณก็คือคู่รักนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณมีความชัดเจนมากขึ้น มีความต่อสู้เพื่อตัวเอง มีความเรียกร้องความสนใจอยากได้อะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ถ้าเขาไม่ตอบสนองนั่นหมายถึงว่าคุณต้องกลับมาคิดว่าคุณจะทำยังไงดี ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ ไพ่ตัวเขาเป็น Temperance ค่ะ มี X of Wands โอ้คนคนนี้ไม่ตัดสินใจอะไรเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาแอบไม่ได้มองค่าของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ด้วยซ้ำไป ไพ่มีชาวราศีธนูนะคะ คนธาตุไฟ คนมาเล่นๆ คนมาไม่จริงจัง คนที่ยังไม่รู้ไม่ได้มองถึงอนาคตร่วมกันนะคะ ตุ๊กคิดว่าเขามองไม่เห็นอนาคตร่วมกัน แล้วไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง แต่แค่อยู่ไปแบบวันๆทุกวันนี้ บางทีอาจจะหมายถึงตัวเขาเองเนี่ย จริงๆมีนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าดูจากเรื่องงานหรืออะไรของเขาอะค่ะ ที่แบบเป็นคนทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องร่ำรวยหรืออะไร คือเป็นคนไม่มีฝันน่ะนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะไพ่เป็นหนึ่งถ้วยค่ะ เป็น Knight of Cups เป็น The Fool เขายังรักระหวังดีกับคุณเหมือนเดิม แต่ในรูปแบบของคนที่อิสระต่อพันธะต่อกัน เขาไม่ได้หวงความโสด แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาโอเคกับณจุดนี้นะคะ ไพ่เป็นเก้าดาบค่ะ คุณจะยิ่งรู้สึกเครียดไปกว่าเดิม เพราะคุณไม่อยากจะอยู่ในสถานะนี้ คุณไม่ได้อยากจะอิสระ คุณอยากมีความรัก แต่ในเดือนนี้ในช่วง สิบห้า วันนี้ความรักมันยังไม่เกิดนะคะ มันยังไม่มีอะไรชัดเจนอยู่ดีค่ะ ขอดูคำแนะนำค่ะ อ่า คำแนะนำเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ขอดูไพ่ชัดๆหน่อย เอ่อ คาดหวังอะไรไม่ได้เลย ไพ่บอกแค่อย่างเดียวนะคะ อย่าคาดหวังค่ะ เพราะความคาดหวังคือการตัด เอ่อ เขาเรียกตัดขั้นของตัวเองอะ ตัด ตัดความสัมพันธ์ของตัวเอง มันหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกจริงๆ คุณต้องทำใจได้ว่าคุณ ว่าคุณจะเสียเขาไปอะนะ แบบชัดเจนเลย เพราะไพ่บอกว่าจริงๆ คนคนนี้ไม่ได้คิดจะออกไปจากชีวิตคุณ แต่ไม่ได้คิดจะให้คอมมิตเมนต์อยู่แล้ว ตัวคุณเองตัดสินใจด้วยตัวคุณเองได้นะคะ แต่ตัวคุณเองถ้าเกิดโยนให้เขาเป็นคนตัดสินใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะไม่ได้คำตอบนี้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวธาตุลมนะคะ คนมีคู่ชาวธาตุลมขอดูเรื่องราวของคุณเนี่ยค่ะ ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนไพ่ใบแรกนะคะ มีชาวเอ่อราศีตุลเข้ามานะคะ เป็นชาวธาตุลมนะคะ คือไพ่ Justice มีไพ่สิบไม้เท้า คือตุ๊กมองว่าสำหรับไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ย เอ่อ สำหรับชาวธาตุลมเนี่ย ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองอะค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะอยากต้องการหาที่พึ่งพิงจากใครสักคน คือคุณไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณสำหรับคนที่มีปัญหาเนี่ย คือ เหมือนมันมองหาใครที่จะช่วยเหลือเรา คนที่คอยสนับสนุนความคิดเราก็ไม่มี อันเนี้ยในบางครั้งอาจจะหมายถึงคนที่คุณมีแฟน แล้วคุณทิ้งเพื่อน หรือคุณทิ้งครอบครัวเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะ มีแต่เขาเนี่ย เวลาเรามีปัญหากันเนี่ย คุณไม่รู้ว่าจะหันพึ่งหน้าไปปรึกษาใคร ไพ่มีหกเหรียญค่ะ มันเหมือนกับว่าเราต้องประคับประคองตัวเราเอง บางคนถ้าเกิดมีครอบครัวหมายถึงการที่คุณจะต้องทำยังไงที่แบบว่าถ้าคุณมีลูกอะนะ คุณจะอยู่กับลูกคุณยังไงให้เป็นสุขนะคะ ประมาณนี้ ขอดูแนวโน้มนะคะ ไพ่มี Judgment ค่ะ มี The Chariot มีชาวราศีกรกฎ มี Hangman มี King of Cups เรารู้ว่าเขาไม่ได้รักเราเหมือนเดิมอะ แต่ว่าเราพยายามที่จะไม่สนใจ แม้เราจะเป็นธาตุอากาศสำหรับเขาไปแล้วนะตอนนี้ แต่เราคือไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ไพ่ของคุณเหมือนคนที่อยากจะปลดปล่อยตัวเอง แต่ว่าไปไหนไม่ได้อะค่ะ มันต้องอยู่กับตรงนี้ ต้องอยู่กับสถานการณ์นะตรงนี้นะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ The Lover ค่ะ บางคนหมายถึงบางทีเราเป็นครอบครัวเนาะ หรือบางทีเราอยู่กับเขาสองคนมานาน เราสร้างอะไรกันมาเยอะเนี่ย ไพ่มีชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวธาตุลม เรื่องเกี่ยวกับคุณโดยเฉพาะเลย คือคุณรักเขา รักมาก รักจน จนมอบชีวิตให้ได้แหละ เอ่อ คุณแคร์ความรู้สึกของเขา แคร์ความรู้สึกของครอบครัว แต่คุณพยายามทำเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้น แต่คุณพยายามที่จะหลอกตัวเองแล้วโกหกตัวเองว่าคุณอยู่ได้อะ คุณเหมือนเป็นคนที่อดทน ถ้าพูดง่ายๆ ตุ๊กมองว่าคุณเป็นคนที่อดทนนะ คุณเป็นคนที่แบบว่าคือรักแล้วรักเลยอะ จริงๆคุณเป็นคนดีคนนึงแหละ แต่แค่ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะของคนที่เขาหมดใจกับคุณแล้ว ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ อืม ไพ่คนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งเงียบนะคะ เขามองหาอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะฉลาด มันหมายถึงของสถานะของคนที่เราอาจจะตึงเครียดแล้วอาจจะไม่ได้คุยกันแบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว เอ่อ ไม่มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป สายตาที่มองมันเปลี่ยนไปนะคะ เป็นไปได้ มันไม่ได้มองถึงค่าที่เราเคยร่วมทำอะไรกันมา ร่วมสร้างเคยคุย หรือเคยรู้สึกดีๆต่อกันแล้วนะคะ ไพ่ของเขาค่อนข้างที่จะหมดใจนะ แต่หมดใจในที่นี้หมายถึง ตุ๊กขอดู The Magician หน่อยนะคะ เอ่อ ไพ่ The Empress ค่ะ คุณไม่ได้เป็นความหวังของเขาอีกต่อไป คือเขา เขาไม่ได้มองหาคนใหม่ๆ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาเบื่อ กับคนที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นเอง ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ไพ่มี The Devil ค่ะ มีหนึ่งเหรียญ มีหกถ้วย บางคนเราอยู่กันเพราะลูกอะเนาะ แบบครอบครัว บางคนเราอยู่กันเพราะหนี้สิน บางคนอยู่กันเพราะด้วยอะไรบางอย่าง มันเดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่อยู่กันแบบซังกะตายอะค่ะ อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกัน อะไรแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอยู่คนละมุมได้ก็อยู่กันไปแบบนี้มากกว่านะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าเหมือนคุณไร้ค่า คุณจะรู้สึกเหมือนเขาไม่ ไม่ได้รักคุณเหมือนเดิมนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ทำยังไงดีเนี่ย ไพ่มี The Justice ค่ะ มี The World ค่ะ มีสามดาบ Page of Cups เอ่อ คือไพ่ไม่ได้บอกว่าแนะนำ แต่ไพ่แค่บอกว่าระวังนะคะ ในภายภาคหน้ามันอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามา เติมเต็มความสัมพันธ์ของเขาให้มันดีขึ้น เป็นข้อเปรียบเทียบกับคุณ คือเหมือนมีอิสระต่อกันมากขึ้น เอ่อ จริงๆไพ่เนี่ย ถ้ารวมแล้วมันเหมือนจะดีนะ แต่พอมาดูจริงๆจากเรื่องราว ตุ๊กมองว่า เอ่อ ในอนาคต ถ้าเกิดมันมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง เราอาจจะต้องเตรียมรับมือเอาไว้อะค่ะ ถ้าอาจจะต้องเลิกจริงๆ หรือต้องจบจริงๆเนี่ย มันหมายถึงการที่เราจะต้องแสดงความรู้สึกของเรา ความชัดเจนของเรา ความถูกต้องของเราอะนะคะ ให้เขาได้รับรู้รับทราบ ไพ่เนี่ยหมายถึงว่า เราต้องสร้างตัวตนของเราขึ้นมา ให้เขาเห็นว่า เฮ้ย เรายังอยู่ และเราก็ยังคงอยู่ ไม่ไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดือนนี้มันอาจจะดูหนักหน่อยนะ ตุ๊กคิดว่ามันอาจจะแค่อาจจะช่วงแค่ สองถึงสาม อาทิตย์นี้ก็ได้ค่ะ เดือนหน้ามันอาจจะดีก็ได้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวธาตุลมนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของชาวธาตุลม